เรื่องจริงผ่านจอ The Series
เออโทษนะครับคุณป้าพอจะรู้จักคนในภาพนี้ไหมครับ โทษนะครับ เออพอจะรู้จักคนในรูปนี้ไหมครับ
อ๋อคนนี้เหรอเห็นเดินไปทางนี้อะ
ใช่ครับถุง
หกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพจมูลนิธิกระจกเงาได้โพสต์เรื่องราวดีๆของพ่อลูกคู่หนึ่ง ได้พบเจอกันหลังจากที่คุณพ่อวัย เจ็ดสิบห้า ปีของเขาหายออกจากบ้านไปหลายกิโลเมตรและนานนับชั่วโมง โชคดีที่การหายตัวออกจากบ้านไปในครั้งนี้เขาไม่ได้รับบาดเจ็บหรือประสบเหตุแต่อย่างใดมีหนำซ้ำยังเจอกับพลเมืองดีที่เห็นอุปกรณ์บางอย่างซึ่งบ่งชี้ว่านี่คือคนหาย
เขามีการหายออกจากบ้านก่อนหน้านี้มาแล้วหลายครั้งนะครับทุกครั้งเนี่ยก็เป็นลักษณะของลูกเนี่ยออกไปตระเวนขับรถตามหาโชคดีที่ไปไม่ไกลแล้วก็เขาก็พยายามที่จะ ทำการป้องกันก็ติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะขอรับ wristband ไปใช้หลังจากเอาไปใช้งานเนี่ยคือสมัครมาช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงประมาณเดือนตุลาเนี่ยก็มีการพลัดหลงสูญหายไปรอบหนึ่งแล้วก็ช่วงเดือนมกราต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็พลัดหลงหายออกจากบ้านไปอีกรอบหนึ่ง
อุปกรณ์ที่ว่านี้คือ wristband แจ้งเบาะแสคนหายครับ ซึ่งทางมูลนิธิกระจกเงาจัดทำขึ้นมาไว้ติดตัวให้กับผู้ที่มีความทรงจำผิดปกติ ชอบออกไปจากบ้านเพื่อช่วยในการตามหาคนหายกลับคืนสู่อ้อมกอดของคนในครอบครัว ซึ่งคุณตาผู้นี้คือ หนึ่งในคนหายได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยโดยใช้อุปกรณ์เหล่านี้ครับ
นี่ถึงแล้วบ้านเรา
ครั้งแรกก็ไม่ได้ไกลแค่ สามสี่ร้อย เมตรเอง แต่ก็หายออกไปหลายชั่วโมง จนเขาคงไปอยู่ตรงนั้นนานจนแถวคนแถวนั้นจับสังเกตได้ ก็เป็นผู้สูงอายุเหมือนกันนะ แต่เขาก็ สามารถสแกนใช้โซเชียลอะไร แจ้งทางกระจกเงาได้ แต่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ค่อนข้างไกล ห้ากิโลได้จากบ้านหลังนี้ ตอนนั้นก็คือคนที่เจอก็เป็นคนกลางคนก็เลย ได้รับแจ้งมาแล้วก็ไปรับได้อย่างรวดเร็ว
คุณแม็กเล่าให้ฟังว่าคุณพ่อของเขาเริ่มมีอาการหลงหลงลืมลืมตั้งแต่มีอายุได้ห้าสิบห้าปี ซึ่งคุณแม็กเองก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะจากการทำงานหนักมากกว่า มีอาการแป๊บๆเดี๋ยวก็หาย จึงไม่ได้ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับอาการที่พ่อเขาเป็น นานวันเข้าอาการหลงลืมก็ยิ่งมีมากขึ้น จนคุณพ่อของเขาเองเรียกร้องที่จะไปหาหมอเสียด้วยซ้ำ
แม็กแม็กมาหาพ่อนี่ลูก
ได้ครับ มีอะไรครับพ่อ
อืมช่วงนี้ไม่รู้พ่อเป็นอะไรจำอะไรก็ไม่ค่อยได้
ได้ถ้างั้นเดี๋ยวสุดสัปดาห์เราไปหาหมอกันครับ
เขารู้สึกเขาเป็นนะอยากให้พาไปหาหมอหน่อย ก็เลยพาไปที่โรงพยาบาลรามา เริ่มไปสแกนสมองก็เลยเหมือนเริ่มรู้ว่ามีสภาวะของโรคสมองเสื่อมเข้ามาเกี่ยวข้อง
หลังเข้ารับการรักษาก็ทำให้ทราบว่าเขาเป็นโรคสมองเสื่อม สาเหตุก็มาจากโรคทางพันธุกรรม ที่เดิมทีก็มีญาติพี่น้องเคยเป็น อีกทั้งเคยประสบอุบัติเหตุล้มหัวฟาดพื้น จึงส่งผลกระทบต่อสมองโดยตรง บวกกับเมื่อเข้าสู่ช่วงสูงวัยทำให้เขาเริ่มเป็นโรคสมองเสื่อมก่อนวัย
ตอนแรกก็ เสียใจเลยค่ะแบบ ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยทำไมป๊าจำไม่ได้นู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เออตอนหลังก็แบบเข้าใจว่าแบบเออเขาต้องเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็พยายามบอก คนในบ้านว่าเออ ใจเย็นๆอะไรเงี้ยช่วยๆกันเตือนกันอะไรเงี้ยค่ะไม่ให้แบบเออเราแบบมีปัญหา
โอ้โฮ เปลี่ยนแปลงไปเยอะ
จากยังไงบ้างเดี๋ยวเรา
ก็จากที่พูดกันรู้เรื่องก็ไม่รู้เรื่อง แล้วก็ของหายเนี่ย แล้วเราก็จะเถียงว่าเราไม่ได้เอา เขาก็จะไม่ยอม ไม่ยอมก็ทะเลาะกันรุนแรง เขาก็จะ เหมือนกับว่า จะลงมือลงไม้อะ แต่ยังไม่ได้ลง
พ่อไปไหนเนี่ย
เป็นใครมาห้ามไว้เนี่ย
ก็บอกว่าอย่าออกไปข้างนอกไง
เฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลยไปใครออกไปเลยออกไปเลย
นี่บ้านผมเนี่ยนะถ้าผมออกแล้วผมจะอยู่ไง
เฮ้ยไม่ไม่รู้จักไม่รู้จักไปเลยไปไปไม่ใช่ลูกเราออกไปเลยไป
นี่ลูก
คุณแม็กบอกอีกว่าในช่วงแรกที่รู้ว่าพ่อป่วย เขาพยายามหาวิธีการรักษาอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ไม่เป็นผล ทำให้อาการโดยรวมของพ่อของเขาในตอนนี้จะหลงหลงลืมลืมชั่วขณะ จำได้บ้าง จำไม่ได้บ้าง ทำให้ผู้ดูแลอย่างพวกเขาต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิด
จำไม่ได้ว่าผมชื่ออะไร จำไม่ได้ว่าผมเป็นลูกเขา ก็จะมีสภาวะนี้อยู่เป็นประจำ
เห็นว่ามีแบบ ขับอ่าล็อกบ้านให้พี่เขาด้วยเหรอ
ก็มีในวันที่เขาหงุดหงิดเขาโมโห บางทีเขาก็จะตะโกนถามว่าเขาไม่รู้ว่าใครมาทำอะไร มาทำไมคือเขาจะค่อนข้างหวงบ้าน
อ้าวแล้วพ่อจะไปไหนกันเนี่ยอยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหน
ก็มัน อาจจะอยากออกไปข้างนอกอ่ะ
นั่งที่เดิมเลย
อืม
แรกเริ่มที่รู้ว่าคุณพ่อป่วย คุณแม็กก็จะจำกัดพื้นที่โดยไม่ให้เขาออกจากบ้าน จนทำให้พ่อของเขาหงุดหงิดทำลายข้าวของ อีกทั้งยังทะเลาะกับคนในบ้านอีกด้วย คุณแม็กจึงตัดสินใจปล่อยให้คุณพ่อออกจากบ้านได้ โดยหาวิธีในการติดตามเอาเอง
ก็เป็นห่วง แต่เราก็หาวิธีที่เราทำได้มากที่สุด ก็คือเราก็ตั้งกล้องวงจรปิดนะครับ อยู่บนไอ้ตู้เย็น แล้วเราก็ใช้วิธีการ อ่ะ เมื่อก่อนจะมี จี พี เอส ติดตามตัว เขาก็ถอดออก เราก็จะมีพวงกุญแจที่เหมือนพวงกุญแจของหมาแมวมาใส่ในกุญแจบ้านเขา อ่า ทุกวันนี้ก็น่าจะยังมีอยู่ แต่มันเลือนไปแล้ว เราก็ทำนามบัตรใส่กระเป๋าตังค์เขาไว้ ให้มีเบอร์ลูกๆ เขาก็เอาออก เพราะเขายังอ่านหนังสือได้ อืม ส่วนถ้าเป็นเสื้อที่เป็นแบบสกรีนด้านหลังอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถ้าเป็นเสื้อที่มันแบบแจ้งว่าคนนี้เป็นอะไรยังไง เขาก็อ่านออก เขาก็ไม่ยอมรับ เพราะเขาก็จะไม่ใส่
เมื่อปล่อยให้พ่อออกจากบ้านได้ สิ่งที่ตามมาก็คือ เขาเดินหายออกไปจากบ้านถึงสี่ครั้งด้วยกัน ซึ่งทุกครั้งที่หายก็จะออกตามหากันคนละทิศคนละทางจนเจอ คุณแม็กพยายามหาวิธีที่จะช่วยในการตามหา จนได้รู้จักกับมูลนิธิกระจกเงาที่เพื่อนร่วมงานเขาแนะนำมา
แล้วแต่ว่าแม็กอะจะทำหรือไม่ทำ คือเขาก็ไม่กล้า เขาก็กลัวว่าแบบจะถือว่าแบบมายุ่งเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ย ผมก็เลยส่งไปให้พี่สาว
น้องชายก็ส่งลิงก์มาให้อะไรเงี้ยค่ะ เราก็เข้าไปศึกษา ก็เลยตัดสินใจสมัครอะค่ะ ก็กรอกรายละเอียดทุกอย่าง รวมถึงประวัติของผู้ป่วย แล้วก็ผู้ที่ดูแลค่ะ เข้าไปในเว็บไซต์ หลังจากนั้นเราก็ส่งข้อมูลเนี้ยค่ะ ให้กับมูลนิธิ
หลังจากได้อุปกรณ์ติดตามคนหายมา คุณแม็กก็รีบมาใส่ที่ข้อมือของคุณพ่อของเขาทันที หลังจากใส่อุปกรณ์ติดตาม คุณพ่อของเขาก็หายออกจากบ้านอีกสองครั้ง แต่โชคดีที่มีพลเมืองดีพบเห็นและก็แจ้งมา พร้อมกับดูแลพ่อของเขาเป็นอย่างดี จากการสอบถามข้อมูลจากมูลนิธิกระจกเงาก็พบว่า ในบ้านเมืองเรามีจำนวนคนหายเยอะขึ้นปีละเกือบสองร้อยคน ซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่เป็นโรคสมองเสื่อมโรคสมองเสื่อมเป็นโรคที่มักจะพบในผู้สูงวัย ซึ่งปัจจุบันประชากรผู้สูงอายุในบ้านของเรามีจำนวนมากขึ้น ทำให้โรคสมองเสื่อมเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ข้อมูลจากการศึกษาทางระบาดวิทยาล่าสุด พบว่าผู้ที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไป จำนวน หนึ่งร้อย คน มีโอกาสเป็นโรคสมองเสื่อม ห้า คน ถ้าคนอายุยืนถึง แปดสิบ ปี จะพบโรคสมองเสื่อมได้ถึงร้อยละ ยี่สิบ หรือ หนึ่งในห้า คนครับเพื่อป้องกันไม่ให้คุณหรือคนใกล้ตัวเสี่ยงต่อการเป็นโรคสมองเสื่อม เรามีวิธีปฏิบัติตัวที่จะช่วยให้สมองมีความจำที่ดีได้ดังนี้ครับ หลีกเลี่ยงสารหรือยาที่ทำให้เกิดอันตรายต่อสมอง พยายามฝึกสมองให้คิดบ่อยๆ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พบปะพูดคุยกับผู้อื่นบ่อยๆ หมั่นตรวจสุขภาพประจำปี ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุต่อสมอง พยายามมีสติในสิ่งต่างๆที่กำลังทำ และสุดท้ายหากิจกรรมทำเพื่อผ่อนคลายความเครียด แต่ถ้าหากว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ หรือว่าคุณต้องเป็นคนดูแลผู้ป่วย ก็ลองติดต่อไปยังมูลนิธิกระจกเงาดูครับ เพื่อจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ช่วยให้คุณดูแลผู้ป่วยได้สบายใจขึ้นครับ
สิ่งที่จะจัดส่งไปให้ก็คือ wristband หนึ่งเส้น อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่เราให้ไปด้วยเนี่ย เผื่อว่าผู้ป่วยเนี่ยเขาไม่ยอมใส่ wristband เราก็มีป้าย คิว อาร์ code มันจะเป็นสัญลักษณ์เดียวเป็น คิว อาร์ code เดียวกับ wristband ทะเบียนเดียวกัน ดังนั้นเมื่อคุณไปพลัดหลงที่ไหนก็ตามเนี่ย เมื่อมีคนสแกนนะครับจะไม่มีคนรู้ข้อมูลของคุณเวลาสแกนปุ๊บมันจะขึ้นแค่ว่าบุคคลนี้เป็นผู้ป่วยต้องการความช่วยเหลือแล้วก็เป็นเบอร์โทรเบอร์โทรก็เป็นเบอร์โทรเจ้าหน้าที่เราอีกที่เปิดรับสายยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นสายด่วน พอเขาโทรมาหรือสแกนมาเนี่ยเจ้าหน้าที่เราจะตรวจสอบว่าผู้สวมใส่เนี่ยใส่ wristband พินอะไรพินอะไรคือทะเบียนอะไรเราก็จะค้นหาจากฐานข้อมูลแล้วก็จะติดต่อไปหาญาติของเจ้าของทะเบียนเนี้ย นะครับเพื่อสอบถามว่า ผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยที่เขาดูแลอยู่เนี่ยหายออกจากบ้านไหม
เมื่อโรคสมองเสื่อมไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ บวกกับยังไม่มีวิธีการรักษาให้หายขาด ผู้ที่ดูแลก็ต้องทำใจยอมรับและก็ดูแลกันไป เรียนรู้เรื่องโลก เรียนรู้วิธีการที่จะอยู่กับเขาให้ได้ เหมือนกับครอบครัวครอบครัวนี้ ที่ต่างฝ่ายต่างช่วยกันดูแลอย่างเต็มความสามารถ เป็นแบบอย่างให้กับครอบครัวอื่นๆ ที่ต้องเผชิญอยู่กับโรคนี้ครับ
เรา ต้อง เข้าใจยอมรับความจริง แล้วก็ ช่วยกัน อย่าเป็นหน้าที่ของคนใดคนหนึ่ง อย่าเป็นภาระของแค่คนที่สะดวกหรือว่างอยู่คนเดียว คนที่ใกล้ชิดอยู่คนเดียว ทุกคนต้องร่วมใจกัน แล้วจะเข้าใจ แล้วมันจะไม่มีปัญหา อยากให้คนที่ ไม่ได้เป็นครอบครัวไม่มีไม่เคยรู้จัก รับรู้ไว้ว่าวันวันหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับครอบครัวเราได้ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นโรคไกลตัวเลย
ทีนี้ของที่มันอยู่ในนั้นมันก็มีเลอะเปรอะเปื้อนเราฉุกคิดเป้ง
ต่อยอดไอเดีย สร้างคน สร้างอาชีพ
ถ้าไม่มีที่นี่ไม่มีมูลนิธิชีวิตผมก็อาจจะจบไปแล้ว หรือไม่ก็อาจจะเป็นขยะสังคมเลยด้วยซ้ำ
เรื่องจริงผ่านจอ เดอะซีรีส์